Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันศุกร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาทำนายดวงชะตาชาววันศุกร์ประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ชาววันศุกร์ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันศุกร์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างตำแหน่งตัวตนออกมาเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ตำแหน่งสรุปมี The Tower เกิดขึ้นนะ ชาววันศุกร์ช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือว่านะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน มีจุดพลิกล็อก มีอุปสรรค มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย จะมีปัญหาที่ผิดพลาดแบบที่คุณไม่คิดมาก่อน มันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ หรือว่าเป็นช่วงวิกฤตมีสถานการณ์ยากให้เราต้องได้รับมือนะคะ อุปสรรคที่มีในการจัดการต่างๆ มันก็อาจจะต้องมีการ เหนื่อยกับการรับมือนิดนึงนะ ชาววันศุกร์นะคะ หลายท่านมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ การออกจากงาน การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การปรับเปลี่ยนณจุดที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเกิดขึ้น นะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังเจอกับสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่สามารถ move on ออกจากอดีตได้ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ในสิ่งที่ผ่านมามันมีความล้มเหลวเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปนะคะ จะมีเรื่องราวที่ เราต้องเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนเป็นการท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ แต่ช่วงนี้เอาจริงๆเนี่ย ชาววันศุกร์ทุกท่านคุณไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่นะ คุณจะเน้นทำอะไรที่มันมีความสบายใจ คุณจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราปลอดภัย ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นหรือในสิ่งที่คุณต้องเจอมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณคิดมาก่อนว่าคุณต้องเจอกับสิ่งสิ่งนี้ นะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณเหมือนกับปลงแล้วก็ปล่อยวางกับการรับมือมากขึ้น อะไรที่มันเป็นทุกข์ อะไรที่มันจะทำให้คุณต้องบั่นทอนจิตใจเนี่ยนะคะ คุณก็เลือกที่จะหันหลังเดินไปข้างหน้า ที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปลายทางมันจะไปในทิศทางไหน แต่คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเริ่มโฟกัสในความสบายใจกับตัวเองมากขึ้น หลายท่านเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราเองก็ยังไม่ได้รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เดินต่อไปแล้วมันจะดีไหม แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะก้าวข้ามออกมาจากจุดที่มันเป็นส่วนที่มันแตกร้าว ที่คุณเองก็ไม่รู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการที่จะอยู่ต่อเนี่ยคะ The Temperance เนี่ยมันบ่งบอกว่าในช่วงนี้หลายท่านเนาะ การเปลี่ยนแปลงการทดลองในการทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ ทำออกแนวเรื่อยๆ นะคะ อะไรที่มีเราก็จะเน้นแบบประนีประนอมไปก่อน เราไม่อยากที่จะต้องไป เร่งเร้าในการจัดการอะไรมากในตอนนี้ จะเห็นได้ว่าชาววันศุกร์นะคะ ช่วงนี้คุณมีความใจเย็นมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ อืม มีความใจเย็นมากขึ้นกว่าเดิม มีความทำอะไรแล้วเราก็อย่างที่บอกไปเน้นความสบายใจ เน้นการเป็นตัวของตัวเอง ไม่โฟกัสอะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจและ ใครที่รับในตัวตนคุณได้ก็รับ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าไม่โอเคกับคุณ คุณก็ไม่เลือกที่จะพูด ไม่เลือกที่จะอธิบายอะไร ไม่ว่าใครจะมองคุณในแง่ลบแง่ร้าย หรือไม่ว่าสถานการณ์มันจะแย่แค่ไหน แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะกระตือรือร้นในการทำอะไรไปมากกว่า การที่ทำวันนี้ให้เรารู้สึกสบายใจมากที่สุด เพราะคุณก็อาจจะใช้ความอดทนกับหลายๆอย่างมาเยอะ บางท่านเนี่ยยังวนเวียนไปเจอกับปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆนะคะ ปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ เรื่องซ้ำๆเดิมๆ ที่เราก็พยายามที่จะใช้ความอดทนในการแก้ไขแต่มันพยายามมาเยอะ เราทนเรารอด้วยความเข้มแข็งมามาก มากจนณวันนี้มันเป็นความชินชา แต่ก็ยังนะคะ ก้าวไม้เท้าเนี่ย มันก็เป็นความชินชาที่เราก็ยังก้ำกึ่งของคำว่าเราแบบยังอดทนไหว ณวันนี้มันก็ยังไม่ได้เกินความสามารถที่คุณจะรับมือ ยังไม่ได้เกินความสามารถที่คุณจะจัดการนะคะ หลายท่านก็ยังอดทนอยู่นะ เป็นช่วงเดือนที่ต้องบอกเลยว่าชาววันศุกร์เนี่ยใช้ความอดทนเยอะมากนะคะ บางท่านเนี่ยได้ทำอะไรที่มันเกินความสามารถด้วย แต่การที่คุณจะไปทำอะไรที่เกินความสามารถ คุณก็เน้นในการที่เราจะประคับประคองสถานการณ์ให้มันดีขึ้น หรือต้องเจอกับคนที่ดื้อกับคุณมากขึ้น นะคะ คุณต้องใช้ความอดทนกับผู้คนมากขึ้นกว่าเดิมคุณต้องทุ่มเท คุณต้องใช้ความมุ่งมั่น คุณต้องใช้ความอดทนอดกลั้น หรือได้รับผิดชอบอะไรที่บางทีเนี่ย เราเองก็อาจจะ รู้สึกว่ามันเยอะเกิน มันยากเกิน นะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเนาะ The Strength เนี่ยมันบ่งบอกว่า เราใช้หัวนะคะ ใช้ สมองในการจัดการปัญหาได้ดีขึ้น ใช้เทคนิค ใช้ไหวพริบให้มันดีกว่าเดิมแต่ก่อนที่ผ่านมาจะใช้อารมณ์เนาะ ใช้อารมณ์มาเป็นที่ตั้งใจร้อนตัดสินใจต่างๆ คือเราเองไม่อยากให้มันคาราคาซัง แต่ณวันนี้คุณมองว่าหากปัญหาใดที่มันจัดการไม่ได้ คุณเริ่มยอมรับความจริงแล้ว ว่ามันจัดการไม่ได้ คุณก็เริ่มที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นในความคิดตัวเองใหม่ เริ่มมาอยู่ในจุดที่เราก็ต้องใช้จิตวิทยากับการรับมือมากขึ้น นะคะ ช่วงนี้จิตใจคุณจะเป็นช่วงที่จิตใจดีมากๆเห็นใครนะคะ ไม่โอเค เราก็จะรู้สึกไปหมด เห็นคนทุกข์ยากลำบาก หรือใครที่เดือดร้อนมาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่าง ถึงแม้ว่าตัวเองจะเดือดร้อนก็ตามนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ The Tower เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่คุณต้องเจอ แต่การเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเจอนี้เนี่ย คุณใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึก ใช้ความเมตตามากขึ้นกับทุกๆเรื่อง มันก็จะไม่ค่อยได้มีความทุกข์เท่าไหร่ในช่วงนี้ ตรงไหนประคองได้ก็ประคอง ตรงไหนประคองไม่ได้ ก็มองข้ามมองผ่าน เน้นในความสบายใจ เน้นทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุข เราไม่เป็นความทุกข์ เราก็โอเคแล้วนะคะ ใครที่เคยคิดลบคิดร้ายต่อคุณในช่วงนี้เนี่ย ชาววันศุกร์คุณจะเห็นได้ว่า คนที่เคยมองคุณในแง่ลบเนี่ยจะมีการวนๆกลับมาในชีวิตคุณมากขึ้น หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องได้พบเจอกับญาติผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ห่างหายกันไปนานๆ ก็จะได้กลับมาเจอกันนะคะ เราก็ได้กลับมาเหมือนเปิดใจคุยกัน ได้กลับมาโอเคต่อกัน แต่ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้เปิดใจง่ายๆนะ ในความสบายใจในความปล่อยวาง คุณก็ยังมีการระวังตัวอยู่ ยิ่งใครที่เคยทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ ความเจ็บช้ำซ้ำๆที่เราโดนมามันยังอยู่ในหัว แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ชาววันศุกร์ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่แย่เนาะ The World เนี่ย หลายๆท่านนะคะ จะต้องมีการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงด้วย นะคะ แต่ไอ้การปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณไม่ได้รีบ คุณไม่ได้เร่งเร้าตัวเองมากเกินไป คุณยังเคารพแล้วก็ศรัทธาในความสามารถของตัวเองนะคะ ยังให้เกียรติตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่เราให้เกียรติตัวเองมากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีแต่ อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเป็น ความคิดสร้างสรรค์เป็นแรงบันดาลใจที่ต้องทำให้คุณรู้สึกสบายใจเท่านั้น อ่า นะคะ ไม่ว่าจะต้องใครที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนกใหม่ เปลี่ยนหน้าที่การงานไปอยู่ในจุดใหม่ๆ ได้ทำกิจการใหม่ๆ ได้พบเจอกับลูกค้าคนใหม่ๆ นะคะ แต่ความประสบการณ์ แล้วก็ ความเข้มแข็งอะไรที่คุณเจอมาต่างๆ ในการรับมือเนี่ย ด้วยความเป็นชาววันศุกร์ คุณถือว่าจะไปในทิศทางที่ดี จะไม่ได้มีอุปสรรคตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ อืม ยิ่งใครนะคะ เนี่ย เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ แปดเหรียญเนี่ย เน้นทำอะไรเดิมๆด้วยนะคะ มันก็อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้แย่จนเกินไปสำหรับคุณนะ ชาววันศุกร์ทุกท่าน อ่า นะคะ ยิ่งเรื่องของความรักเนี่ย ช่วงนี้คุณก็เริ่มปล่อยวางมากขึ้นเนาะ ความรักบางทีคนที่มีแฟน คนที่มีคู่ชีวิตเนี่ย นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันระหองระแหงกันมานาน ความสัมพันธ์ที่มันก็ค้างค้างคาคามานาน ใช้ความอดทนกับความรักมานาน คุณเริ่มปล่อยวางมากขึ้นหลายท่านนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการอยู่กันแบบทางไกล คบกันแบบมีระยะห่าง การแยกกันอยู่นะคะ การที่เราได้บอกความในใจที่มันแบบสะสมมานาน เก็บมานานนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราคบกันแล้ว เป้าหมายชีวิตมันไม่ตรงกัน ตอนนี้คุณรู้สึกว่า เสียเวลากับความรัก ถ้าสุดท้ายมันไม่ใช่หรือรักกันแล้ว ตัวเราต้องเล็กลง ถ้ารักกันแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ เราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณก็พร้อมที่จะใจแข็งในการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เลิกลาเกิดขึ้น เลือกที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณบั่นทอนจิตใจ หรือใครนะคะที่มีปัญหากันมานานเป็นปัญหาซ้ำๆ คุณพยายามอดทน พยายามเข้มแข็ง ประคับประคองเพื่อให้ชีวิตคู่มันไปในทิศทางที่ดี นะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย คุณก็จะเริ่มและ เริ่มเลือกที่จะเปิดใจคุยมากขึ้น เริ่มทำตามความรู้สึกตัวเอง ทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ นะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเค ตั้งแต่เรื่องเก่าๆที่ผ่านมา คุณก็จะเปิดใจคุยกับคนรักมากขึ้น นะคะ คุณเหมือนไม่กลัวแล้วอะ ไม่กลัวกับความสัมพันธ์ว่ามันจะไปในทิศทางไหน ไม่กลัวว่าเขาจะเข้าใจเราแบบไหน แต่เรารู้สึกว่าเราต้องอยู่แล้วเรารู้สึกปลอดภัย เรากำลังเหมือนต้องสร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าในวันที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นความรักจริงๆ ก็จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน ได้กลับมาพูดคุยกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ใจมันก็จะมีเกณฑ์ได้ระเบิดออกนะคะ จากความรู้สึกแล้วแหละ ก็ถือว่าจะไปในทิศทางที่หลังจากนี้นะคะ ใครมีคู่ชีวิตที่โอเคอยู่แล้ว มันก็จะลงตัวมากขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าใครระหองระแหงกันมานานเนี่ย เกณฑ์การจบความสัมพันธ์มีเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ยิ่งใครที่โสดๆอยู่ช่วงนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเอง เริ่มที่จะอยากเปิดใจให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เลือกที่จะเริ่มต้น เลือกที่จะเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ จากเดิมที่เราอาจจะปิดกั้นมานาน ระวังตัวอยู่ในอดีตมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงเวลาแห่งการโศกเศร้ามานาน ณ วันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะ move on ได้กำลังจะเริ่มต้นใหม่ หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเอง โดยที่คุณเองก็คาดหวังแค่เพียงว่าต้องการใครสักคนนะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิด มาช่วยแบ่งเบาความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ในใจ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลสักเท่าไหร่ในการเลือกคู่ชีวิตเนาะ ช่วงนี้ก็ใช้อารมณ์รู้สึกถูกใจรู้สึกโอเคสบายใจก็คุย แต่ว่าในเรื่องของการสานสัมพันธ์ก็คงจะต้องไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนคุณก็ยังไม่ได้เปิดใจง่าย แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นเท่าเดิมนะคะ ส่วนใครที่รักไม่ชัดเจนเนี่ย บางทีคุณพยายามประคับประคองมานาน พยายามอดทนมานาน หรือหลายๆท่านนะคะ ไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขามีรอยต่อ เขายังตัดจากคนรักครั้งเก่าไม่ได้ หรือมันยังมีความไม่ชัดเจน มันเป็นความคาราคาซัง ในช่วงนี้เนี่ย คุณจะเริ่มใจแข็งใจหนักแน่นมากขึ้นและ เริ่มที่จะเปิดใจคุย เปิดประเด็นเลยว่าสรุปสุดท้ายจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ก็คือจะใช้ความกดดันเนี้ยแหละ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะต้องสานสัมพันธ์ในฉบับที่เราจะต้องมารู้สึกพยายามประคองความรู้สึกนี้อยู่เพียงฝ่ายเดียว หากความรักมันไม่ได้ตรงกันในปลายทาง คุณก็จะเลือกที่อยากจะเดินออกมานะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าปัญหาความสัมพันธ์หากมันไม่เคลียร์ หากมันไม่ชัดเจน มันก็จะไม่ชัดเจนแบบนี้ต่อไปไม่ได้ มันเริ่มมีความรู้สึกเหมือนเหนื่อยนะคะ เราก็อาจจะเริ่มถอยมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ สำหรับชาววันศุกร์คุณก็เริ่มโฟกัสตัวเองมากขึ้น ให้ความสบายใจกับตัวเองมากขึ้น พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ หากเขาพร้อมจะชัดเจน แต่ถ้าเขาไม่ให้คำตอบคุณภายในช่วงเดือนตุลาคมนี้ คุณก็พร้อมที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกดีแค่ไหนก็ตาม แต่คุณมองว่าการที่คุณเดินออกมาจากจุดที่มันต้องทำให้คุณเจ็บซ้ำๆกับการรอคอยณจุดเดิม มันย่อมดีกว่า คุณเลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ในการไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่คุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ แต่คุณคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ การได้ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ มันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณมั่นใจตัวเองมากขึ้นเนาะ กลับมาเหมือนตั้งหลักกับตัวเองมากขึ้น สนใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น หากใครจะมารู้สึกไม่โอเคกับคุณ คุณก็เริ่มปล่อยวางแล้ว ใครที่มองคุณในแง่ลบ คุณก็มองข้ามมากขึ้น ไม่เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาใส่ใจให้มันบั่นทอนความรู้สึกนะคะ แต่การเงินช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ การเงินช่วงนี้ยังหายาก เงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ย มันเหมือนกับว่าต้องทำงานเท่านั้นถึงจะได้มา แล้วก็มีเหตุให้เราได้เสียทรัพย์ด้วย ยิ่งใครช่วงนี้ที่จะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือมีเกณฑ์การปรับแปลงเขาเรียกว่าปรับปรุงที่อยู่อาศัยเนาะ รีโนเวทบ้าน รีโนเวทที่อยู่อาศัย ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่บางทีมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือน บางทีเราต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ นะคะ หมดไปกับเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องที่บ้าน หรืออาจจะมีการซื้อนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรก็ตามให้กับครอบครัวบางทีเราต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วย ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ หมดเงินก้อนใหญ่ ซื้อของที่มีค่ามีราคาใช้เงินเยอะ เงินก็ยากนะคะ กว่าจะได้มา แต่ละบาทก็ถือว่ายากอยู่พอสมควร แล้วก็เรื่องที่เราต้องใช้จ่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนจำนวนใหญ่ ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ชาววันศุกร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะ หรือชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ หรือว่าติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้นะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ